สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ายาชีเฮ็ดอาหารให้กินก็โอ้ยมีแต่แนวคักๆตัวว่าข้าวปลาอาหารยาชีเฮ็ดในฝีมือท่าน
อ่าย่ามาแล้วนะคะ ตอนนี้ย่ามาแล้ว เดี๋ยวเราเติมขนมนะคะ
ก็เอิ้นว่า
FC
เสน่ห์ปลายจวักเพิ่นเว้าเสน่ห์ปลายจวักหัวรักแทบตาย
เดี๋ยวเราเติมขนมนิดนึงนะคะ
อ่าคนมีเสน่ห์มีจากหยังเพิ่นจังเว้าว่า คนจะงามงามน้ำใจเพิ่นเว้าใช่ใบหน้าอ่าคนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยสินทานใช่บ้านโตพี่น้อง นี่แหละช่วงนี้เฮายุคนี้มันก็เข้าสู่กลียุคแหละพี่น้องเอ่อภัยพิบัติต่างๆ พี่น้องก็เห็นมันเกิดขึ้นมาเป็นระยะเป็นระยะได้ภัยพิบัติต่างๆอ่าเกิดขึ้นมาบางทีไม่มีเชื้อโรคมันก็มีสงครามอ่าอย่างที่เราเห็นอยู่ที่อ่ารัสเซียกับทางยูเครนเนาะพี่น้องโอ้ยฆ่ากันแต่ละวันเนาะอ่าถ้าไม่เกิดเชื้อโรคมันก็เกิดสงครามอ่าถ้าไม่เกิดสงครามมันก็เกิดแผ่นดินไหว ถ้าแผ่นดินไม่ไหวมันก็ภูเขาไฟระเบิดเป็นบอกอ่านี่แหละเป็นบอกมันถึงยุคการที่จะต้องบำเพ็ญนะเด้อพี่น้องอย่าได้ประมาทได้อ่าเหมือนกับลุงพลป้าแตนเนี่ยท่านไม่ประมาทอ่าในการบำเพ็ญความดียุคนี้เนาะอ่ามันเข้าสู่ยุคที่ว่าหน้าบ่มีเจ้าเขาบ่มีล่าง
กองไว้กองไว้กองไว้
ตกวางพระสิอ่าสิลงมาปลายโปดตกวางคนโหดผ้าฟันลั่นแท่งเป็นว่า
เพราะว่าเรามีถุงมาลองเรากองกองไว้ก่อนเดี๋ยวขึ้นรถทีเดียว เออ ไม่ดู ป้าที่บ้านอยู่อยู่กับใคร
ออกแผ่นดินแดงย่อมสีอยู่เลือด
เอาอยู่โรงทาน
อ่าตกวางคนเดือดเป่งเงินสิ่งดีออกปัตตพีควรตรงจุ่มไหเป็นว่าพุทธเจ้า
โรงทานไม่มาดูโรงทาน ดูดิ โอ้โห
จะให้ปฏิบัติใหม่ค่อนโฮมโพสีออกอีกบอกกี่ปีจอกกลข้างหน้าอ่าเป็นทำนายไว้ว่าจักสิแม่นจอใดเป็นว่าอ่าจอหยังกะยาพี่น้องมันเกิดสิ่งต่างๆขึ้นมาเฮาก็ต้องเร่งอ่าในการสร้างบารมีของเฮาอ่าคือมื้อนี้แหละพี่น้องมีแล้วบ่อ่าสิ่งที่จะใส่บาตรมื้อนี้เฮาเตรียมไว้หมดแล้วบ่พี่น้องอ่าคันบ่มีอ่าก็ให้ได้พากันเตรียมเด้อ่าทางคุณพี่นาทีอ่าทางคุณลุงจิมมี่เพิ่นใช้ครูบาอาจารย์เพิ่นมา ตามกำหนดอยู่ อ่าเพิ่นว่าว่าครูบาอาจารย์มาตามกำหนดนะ จะมาตามกำหนดไหมอ่าเพราะว่าตามกำหนดเท่าก็คือ
นี่ค่ะ นี่นะคะ
อ่าหกโมงครึ่งเนาะอ๋อหกโมงสามเออเชื่อถือฝีมืออ่าการแม่นลุงจิมมี่ถ่ายในการมันว่าคันผู้อื่นถ่ายว่าอยากเชื่อฝีมือปานใด
อ่า อะอะได้ค่ะได้ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็ให้ติปเพิ่นนี่เด้อแม่เอ้ยอ่าลุงจิมมี่เพิ่นถ่ายแล้วกล้าเพิ่นยกกล้อง
นี่นะคะ
เดี๋ยวเพิ่นเมื่อยอ่าก็ให้ติปเพิ่นแน่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าเพราะว่ามันมีอันวันกดโศกกดโรคกดภัย
อะ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้โฮ
อ่าโรคตับโรคไตขอให้ไหลเวียนไปในโถส้วมเด้อพี่น้อง
โอ้ทีมเก็บขยะเราทำไมสวยอย่างงี้ โอ้โฮสวยทุกคนเลย
อ่าอย่าให้หลงเหลือแจกขยะอ่าเบิ่งซอยกันเด้อพี่น้อง
เออนี่คือทีมเก็บขยะนะเนี่ย
เพราะว่าเจ้า
เมย์นะคะ
คนที่ได้สร้างต้องเป็นคนมีบุญจริงๆ
Morning Morning ค่ะ Morning ค่ะ
นะครับพี่น้อง
ดูน้องเมย์นะคะ
ครับ อ่าองค์สีทองนั้นเป็นพญานาคที่ทรงฤทธิ์มาก
ตอนนี้ก็คุณลุงก็กำลังรับแขกแต่เช้าเลยนะคะ เนี่ยค่ะ
อ่าทรงอานุภาพมาก
เป็นภาพบรรยากาศนะคะที่
อ่ายาอาซิเอ้ย
น่ารักมากสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า เจ้ามาอยู่เป็นต้นแบบให้พี่น้องให้ได้บ่
เอ่อนะคะสวัสดีค่ะ
ยืนรอบองค์ปู่พญานาค้นะ
นี่ค่ะโอ ยนะคะ
ยืนรอบองค์ปู่ปาริจิต
นี่ค่ะนี่
เอ่อเป็นคนแรกนี่เอายืนเป็นแถวสะก่อนนะพี่น้องให้ยืนเป็นแถวสะก่อนให้ให้ยืนเป็นแถวนะยืนเป็นแถว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่า เออ
ให้ยืนเป็นแถวจัดแถวทางคุณพี่นาทีนะครับทางลุงพันธุ์ให้ช่วยกันจัดแถวนะครับเอ่อ
นี่ค่ะก็จะเป็นโรงทานแอน เฟมิลี่นะคะ เป็นโรงทานนะคะของเออ เราเรามาดูโรงทานนี้บ้างนะคะ
เอ่อจัดแถวไม่ได้จัดแค่สองคนนะ
นำเสนออะไรบ้างคะวันนี้
คือจัดเอ่อคนทุกคนเนี่ย
อะไรเอ่ย
ที่มาเนี่ยให้จัดด้วย
ใบบัวบก
เอ่อเพื่อให้
ค่ะ แล้วอะไรอีกคะ
ยืนเป็นระเบียบเอ่อยืนเป็นระเบียบรอบองค์ปู่ปาริจิต
เก๊กฮวย ค่ะ
เอ่อเพราะว่าเวลาครูบาเชิญเลยนะครับพี่น้องเชิญเลยนะครับฉันอยากปลูกดอกไม้ร่วมต้นน้ำกันพี่น้องเชิญออกมาเด้ออ่าให้ลุงจิม
โอ้ รับ จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเมย์บอกว่าให้ลองอะไรนะ ใบบัวบก
อ่าลุงจิมออกไปแล้วแม่ทอง
อ่ะ รักรักเอาเอาเอาขวดหนึ่งค่ะ
อ่าแซ่คุณแม่ทองที่จะถ่ายภาพไปใส่แล้ว
อุ้ยกินตอนนี้เลยเหรอ โอ้โห FC FC ทุกท่านนะดูมี
อ่าลุงจิมไปรอแล้ว อ่าเชิญเลยนะครับ คุณแม่อ่าที่อยากถ่ายรูปไปไหนแล้ว
โอ้
อ่าให้เพิ่นได้ถ่ายเออเออเออเพิ่นถ่ายแล้ว นี่ให้ยืนรอบนี่เลยนะ
การันตีจากร้านเลยนะคะอร่อย
ยาสิ
อร่อยอร่อย
อ่ายืนรอบองค์ปู่ปาริจิตไปเลยเพราะว่าพระ
อร่อยมากปกติ ไม่กินไม่ดื่มเลย
เออเขายืนถ่าก็ได้เออฮะมีพระมาแล้วเด้อฮันนี่พี่น้อง
มันไม่มันไม่ใช่โบวบกเออเออ อืม
เออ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 ทางคุณยาอาชีกับท่านจะดีจริงๆพี่น้องอ่าคอย
อืม
อ่าดูแล
อร่อยจริง
ลุงพลป้าแตนอยู่ตลอดเวลา
อร่อยจริง ขอบคุณคุณนิดนะคะ
อ่าดูแลข้าวปลาอาหารจัดท่านจัดนี่
คุณนิดนะคะ เป็น เป็นเป็นแบบแม่ค้าขายน้ำเลย
เอ่อน่าอนุโมทนากับท่านจริงๆ
นะอ่านะคะ จ้านี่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  โอ้ นี่ค่ะ ใส่ถุงเดียวกันเลย
เออเออครูบาอาจารย์มาแล้วเด้อวันนี้
จ้าจ้าเออเออ ได้ได้ได้
อ่าเรียนเชิญทางผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรสารธรรมอ่าทางท่านสพนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะ น้องนิดจัดให้นะคะอุ้ยน่ารักมาก นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อาออกมาเลยนะครับ
จ้า นะ
แล้วก็พี่น้องทุกคนนะครับออกมาเลยนะครับ
อ่ะติดติดติดต่อน้ำได้ที่ไหน
ยืนเป็นแถวเป็นแนวอ่ารอบตรงนี้นะครับ
ค่ะ
พี่น้องรอบรอบ
ค่ะ
อาตรงองค์ปู่ปาริจิตรอบเลยนะครับ
ค่ะ
พี่น้อง
อ๋อค่ะ อร่อยมาก FC สามารถสั่งได้เด้อ
อ่าเพราะว่าท่านจะบิณฑบาตรอบองค์ปู่ปาริจิต
ช่วยอุดหนุนนะคะ ช่วยอุดหนุนกันนะคะก็
อ่าเชิญเลยนะครับพี่น้องทุกคนเชิญเลยนะครับคนดีทุกท่าน
ก็เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันนะคะค่ะ
อ่าพ่อแก้วแม่แก้วเด้อพ่อตู่
เป็น FC พลังมดนะคะ FC พลังมดนะ อร่อยมาก
ครับเออเป็นแถวเลยเป็นแถวเลยครับ
น้ำอร่อยมากเลยนะคะ
นี่เป็นแถวแบบนี้ไปเลยครับอ่าช่วยจัดด้วยนะครับลุงโทนี่ช่วยจัดให้ด้วย
อร่อย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดียายินดีต้อนรับนะคะ
นี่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 เป็นแถวนี้เลยเพราะว่าพระจะบิณฑบาตรอบองค์ปู่ปาริจิตเป็นแถวเลยครับ
ค่ะ น้ำอร่อยป้าไทยบ้านน้ำอร่อย
ครับใส่บาตรก่อนครับ
น้ำอร่อย
เบิกเลิกเบิกชัย
ค่ะนี่ของน้องแอนอยู่นี่ค่ะ
อ่าเราทำอะไรต้องมีบุญนำหน้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าภาวนาตามหลังชื่อเสียงจะโด่งดังยิ่งกว่าตายอรไทยเป็นบอก
วันนี้เพื่อองค์ปู่เพื่อองค์ปู่ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ค่ะ
อ่าคันเฮาเฮ็ดดีไปแล้วบ่มีสิตกต่ำ
ไปเอาน้ำเด้ออร่อยมาก
อ่าคนที่ร้ายก็กลายเป็นคนงามเป็นบอก
อร่อย อร่อยมากนี่ไง FC พลังมด
อ่าคนงามก็สิกลายเป็นนางงามจักรวาลไปทันที
ของพี่อิสระ เออ สวัสดีโอ้ยยายสมรสวยมากเลย
เอ่อถ้าจังสันโบราณเพิ่นสิเว้าบอกใครงามเพราะผม
นั่นเกะท่าอีกแล้ว
คนงามเพราะแต่ง
ก็บอกว่าอย่าอย่าถือกล้อง
คนปากแหว่งแต่งแล้วก็ยังงามเพิ่นเว้า
อย่าอย่าถืออย่าถือขาตั้งกล้อง
เราจะเอาอะไรในการตกแต่ง
ถือไม้พอ อะ จ้ะ
เอาอะไรในการตกแต่งชีวิตของเรานอกจากบุญเนาะนี่นี่นี่เป็นแถวไปเลยครับเป็นแถวไปเลยเป็นแถวไปเลยเป็นแถวไปเลย
มีแค่นี้ มีแค่นี้ค่ะใช่ค่ะ เออ ว่า
เพราะว่าทางครูบาอาจารย์นั้นจะมีพระบาท
พี่ทุกท่านนะครับที่ใส่บาตรนะครับเดินอ่าอยู่รอบองค์ปู่ได้เลยนะครับเดี๋ยวพระจะเดินลงมาจากด้านบนนะครับองค์ปู่นะครับพระเข้าด้วยนะครับ
เนี่ย อ๋อนะคะก็ FC พลังมดนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยว ๆ ๆ ๆเดี๋ยวนะคะ
นะครับ รอบองค์ปู่เลยนะครับ รอบองค์ปู่เลยครับหันหน้าเข้าหานะครับ
อ้า ว มีกอด มีกอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อา กอดคู่
หันหน้าออกครับหันหน้าออก
จะให้เซ็นไอ้นั่นหน่อยเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวตอนเย็นประมูลเอาเงินมาทำบุญร่วม
อือฮึ
FC บอกว่าให้ต้องให้ลุงพลเซ็นแล้วเดี๋ยวจะสู้ไม่ถอย
ค่ะ
สำหรับท่านใดที่จะใส่บาตรเตรียมตัวได้เลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้พระสงฆ์มาถึงแล้วนะครับ
ตอนนี้พระสงฆ์มาถึงแล้วนะคะ ก็คุณลุงบอกให้ไปใส่บาตรนะคะ ค่ะ
อ่ารอบรอบปู่ได้เลยนะครับ
อือๆ อา ใส่บาตรรอบองค์ปู่นะคะ ค่ะ ค่ะ อา นะคะ อา ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากผลิตภัณฑ์ TP Coffee TP Coco TP Skin ด้วยนะคะ นะคะ อย่าลืมสั่งซื้อในนามช่องแอน เฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณ FC ที่สนับสนุน สวัสดีค่ะ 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 นะคะ ตอนนี้ก็เตรียมใส่บาตรแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ